พลาดมากที่ใช้ คือเราไปอยู่ที่ไหนมา สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกต่อ skincare ที่ใช้แล้วรู้สึกได้ผลมากที่สุด นั่นก็คือครีมสวิตแลบ คือเมื่อก่อนเรามีปัญหาผิวเยอะ ทั้งหน้าหมอง ฝ้าหนา ริ้วรอยเยอะ รูขุมขนกว้าง คือปัญหาผิวที่เขาเป็นกันคือเราเป็นหมดเลย เพราะว่าเราชอบเปลี่ยนครีมบ่อยทำให้ผิวอ่อนแอ ผิวบาง ใช้อะไรก็แพ้ง่าย จนมาเจอครีมอาตุ่ย เห็นรีวิวเยอะมากใน TikTok ก็เลยลองเปิดใจใช้ดู สรุปว่ามันดีจริงๆทุกคน คือเราอยากได้ผลเร็วก็เลยจัดครบเซตมาเลยค่ะ ตั้งแต่เซรั่ม ครีมบำรุง แล้วก็กันแดด ใช้เป็นประจำทุกวันเช้าเย็นเลยค่ะ พอครบหนึ่งเดือน รู้สึกผิวสว่างขึ้น หน้าเรียบเนียน ริ้วรอยจุดด่างดำก็จางลง หน้าเรากลับมาดีจนใครๆก็ทัก ไม่ได้มโนเองนะคะ ราคาก็จับต้องได้ ใครที่ยังลังเลอยู่จัดเลยค่ะ ครีมเขาดีจริงๆ ครีมสวิตแลบ